มีคำพูดหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับ ที่บอกว่าเศรษฐกิจไทยพ้นจากห้อง ICU แล้ว โอ้โห ฟังดูเป็นข่าวดีสุดๆ เลยใช่ไหมครับ แต่คำถามสำคัญก็คือว่า การที่คนไข้คนหนึ่งได้ออกมาจากห้องผู้ป่วยวิกฤตเนี่ย มันหมายความว่าเขาแข็งแรงพอที่จะกลับบ้านได้แล้วจริง ๆ เหรอ หรือว่านี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของการเดินทางอีกยาวไกลในโรงพยาบาล วันนี้เราจะมาสำรวจเส้นทางการรักษาที่แท้จริงของเศรษฐกิจไทยกันครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากคำพูดนี้เลยครับ ของคุณเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสหรือที่เราเรียกกันว่าหมอเอก ซึ่งก็เปรียบเสมือนเป็นคำวินิจฉัยของแพทย์เจ้าของไข้ ที่บอกว่าคนไข้พ้นขีดอันตรายแล้วล่ะ ซึ่งคำวินิจฉัยนี้แหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้คนไข้ที่ชื่อว่าเศรษฐกิจไทย ถูกย้ายออกจากห้อง ICU แต่คำถามคือ แล้วจะย้ายไปที่ไหนต่อล่ะ คือแน่นอนครับว่าการจะย้ายคนไข้ออกจากห้อง ICU ได้เนี่ยสัญญาณชีพมันต้องดีขึ้นอย่างชัดเจนก่อน ซึ่งคำกล่าวนี้ก็มีที่มาที่ไปนะครับ มาจากข้อมูลล่าสุดที่ทำให้ทีมแพทย์ใจชื้นขึ้นมาเยอะเลย และนี่ครับคือสัญญาณชีพแรกที่สำคัญที่สุด ตัวเลขการเติบโตของ GDP ในไตรมาสสุดท้ายของปี 2568 ที่ขยายตัวได้ถึง 2.5%ซึ่งต้องบอกว่าดีกว่าที่หลายคนคาดการไว้มากเลย ตัวเลขนี้เปรียบเหมือนกับสัญญาณการตอบสนองของคนไข้ ที่ทำให้คุณหมอกล้าตัดสินใจย้ายคนไข้พ้นจากภาวะวิกฤตได้ ปัจจัยที่ช่วยประคองอาการคนไข้เอาไว้ก็มาจากการให้ยาหลายขนาดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นยาชูกำลังระยะสั้นอย่างโครงการคนละครึ่ง plus ที่ไปกระตุ้นการบริโภค แล้วก็มีการอัดฉีดงบประมาณของภาครัฐเข้ามาอีก ทั้งหมดนี้แหละครับคือการรักษาตามอาการ ที่ทำให้สัญญาณชีพของคนไข้ดูดีขึ้นในระยะสั้น จนสามารถย้ายออกจากห้อง ICU ได้นั่นเอง แต่ในทางการแพทย์นะครับ แพทย์ที่ดีจะไม่ดูแค่สัญญาณชีพที่เห็นแบบผิวเผิน เขาจะขอความเห็นที่ 2 หรือ second opinion เพื่อตรวจให้ลึกไปถึงโรคประจำตัวที่อาจจะซ่อนอยู่ ในทางเศรษฐกิจก็เหมือนกันเป๊ะเลยครับ ถึงเวลาที่เราต้องมาฟังความเห็นที่ 2 ที่เต็มไปด้วยความรอบคอบกันบ้างแล้ว นี่คือคำถามสำคัญเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ผลตรวจเลือดที่ดีแค่ครั้งเดียวเนี่ย มันบอกได้จริงๆเหรอว่าคนไข้หายจากโรคเรื้อรังแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะกลับไปวิ่งมาราธอนได้เลย หรือว่าเรากำลังดีใจเร็วเกินไปกับอาการที่ดีขึ้นแค่ชั่วคราวกันแน่ ลองเปรียบเทียบดูนะครับ ด้านหนึ่งเนี่ยคนไข้ดูเหมือนจะตื่น แล้วก็ตอบสนองดีจากการให้ยากระตุ้น แต่พอมาดูผลสแกนร่างกายแบบลึกๆ กลับพบว่า เฮ้ย อวัยวะภายในยังคงมีปัญหาเรื้อรังที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขเลยนะ ข้อมูลดีๆ แค่ไตรมาสเดียว อาจเป็นแค่การตอบสนองต่อยา แต่โรคจริงๆน่ะยังอยู่ครบเลยครับ และไอ้ปัญหาเชิงโครงสร้างที่ว่านี้ก็คือโรคเรื้อรังของคนไข้เรานั่นเองครับ เป็นเหมือนโรคประจำตัวที่ฝังรากลึกมานาน ไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วนจากหนี้ครัวเรือน โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงจากผลิตภาพต่ำ หรือว่าโรคหลอดเลือดตีบจากกฎระเบียบที่มันล้าสมัย ซึ่งยาแก้ปวดระยะสั้นๆ เนี่ย มันไม่สามารถรักษาโรคพวกนี้ให้หายขาดได้หรอกครับ เอาล่ะครับ และนี่คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้เลย การออกจากห้อง ICU ไม่ได้หมายความว่าคนไข้จะได้กลับบ้านนะ แต่มันคือการย้ายไปสู่หอผู้ป่วยพักฟื้น เพื่อเริ่มต้นการเดินทางที่แท้จริง และยาวนานสู่การมีสุขภาพที่แข็งแรง คำถามที่น่าคิดตามก็คือ แล้วหลังพ้นภาวะวิกฤต คนไข้ที่ชื่อเศรษฐกิจไทยของเราเนี่ยต้องเดินทางไปที่ไหนต่อในโรงพยาบาลแห่งนี้ ก่อนที่จะได้รับอนุญาตให้กลับบ้านได้จริง ๆ และนี่คือแผนการรักษาต่อจากนี้ครับ คนไข้ของเราต้องผ่านด่านสำคัญในหอผู้ป่วยอีก 5 แห่ง เพื่อฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาแข็งแรงพอที่จะสู้กับโลกภายนอกได้จริง ๆ ซึ่งแต่ละห้องก็มีเป้าหมายการรักษาที่ชัดเจนมากๆ มาดูกันทีละห้องเลยครับ ด่านแรกที่ต้องเจอเลยก็คือห้องกายภาพบำบัดครับ เพราะการนอนป่วยนานๆเนี่ยมันทำให้กล้ามเนื้อเศรษฐกิจมันฝ่อและก็อ่อนแรงลงไปเยอะ การพึ่งพาแต่อุตสาหกรรมเดิมๆ ก็เหมือนกับการใช้แต่กล้ามเนื้อแขนขวา จนแขนซ้ายลีบไปหมดแล้ว ถึงเวลาแล้วครับที่ต้องสร้างกล้ามเนื้อมัดใหม่ๆ ผ่านการลงทุนวิจัยและพัฒนา เพื่อให้คนไข้กลับมาเดินได้ด้วยตัวเองอย่างมั่นคงอีกครั้ง ต่อมาครับคือห้องผ่าตัดใหญ่ นี่คือขั้นตอนที่อาจจะเจ็บปวดน่าดูเลย แต่จำเป็นอย่างยิ่งเพื่อผ่าตัดเอาก้อนเนื้อร้ายอย่างกฎระเบียบที่ซับซ้อนและกฎหมายที่ล้าสมัยออกไป เพื่อให้โครงสร้างกระดูกและเส้นเลือดของเศรษฐกิจ กลับมาทำงานได้คล่องตัว เปิดทางให้เลือดลมของการลงทุน มันไหลเวียนได้สะดวกขึ้นนั่นเอง ยังไม่หมดนะครับ คนไข้ยังมีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดที่เรียกว่าคอร์รัปชันซึ่งมันเป็นเหมือนยาพิษที่ทำให้ยาดีๆ ที่เราให้ไปเนี่ยไม่สามารถออกฤทธิ์ได้เต็มที่ ดังนั้นต้องเข้าสู่กระบวนการล้างพิษครับ เพื่อกำจัดเชื้อร้ายนี้ออกจากระบบ ให้ร่างกายพร้อมรับการรักษาอื่นๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนี่คืออีกหนึ่งอาการที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งครับ ตัวเลขหนี้ครัวเรือนต่อ GDP ที่สูงเกิน 90%มันเปรียบเสมือนก้อนน้ำหนักขนาดมหึมาที่ถ่วงคนไข้ของเราเอาไว้ทำให้ลุกยืนได้ลำบากมาก ด้วยเหตุนี้แหละครับ หอผู้ป่วยต่อไปจึงเป็นศูนย์บำบัดหนี้ คือการมีหนี้สินท่วมตัวเนี่ยมันก็เหมือนการถูกบังคับให้ใส่เสื้อเกราะที่หนักอึ้งไว้ตลอดเวลาทำให้เคลื่อนไหวไม่สะดวกเลย การให้ยาแก้ปวดระยะสั้นอาจช่วยให้รู้สึกดีขึ้นแป๊บๆแต่การรักษาที่แท้จริงคือการวางแผนถอดเกราะที่หนักอึ้งนี้ออกไปอย่างจริงจังครับ และแล้วก็มาถึงหอผู้ป่วยสุดท้ายก่อนกลับบ้าน นั่นก็คือการสร้างภูมิคุ้มกันครับ เมื่อร่างกายเริ่มฟื้นตัว ก็ถึงเวลาฉีดวัคซีนป้องกันโรคจากภายนอก ไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัส สงครามการค้า หรือแบคทีเรียเศรษฐกิจโลกถดถอย เพื่อให้แน่ใจว่าเมื่อคนไข้กลับบ้านไปแล้ว จะไม่กลับมาป่วยหนักอีกในเร็ววัน หลังจากที่เราได้เห็นแผนการรักษาทั้งหมดแล้วคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วคนไข้ที่ชื่อเศรษฐกิจไทย จะผ่านการรักษาในทั้ง 5 หอผู้ป่วยนี้ได้สำเร็จ และแข็งแรงพอที่จะออกจากโรงพยาบาลได้จริง ๆ หรือไม่ นี่คือประเด็นที่ท้าทายที่สุดเลยครับ คือถึงแม้เราจะมีแผนการรักษาที่ดีแค่ไหน แต่คำถามก็คือทีมแพทย์หรือรัฐบาลเนี่ยมีความกล้าหาญพอที่จะสั่งการรักษาที่มันเจ็บปวดอย่างการผ่าตัด หรือการบังคับให้คนไข้ทำกายภาพบำบัดที่มันยากลำบากหรือเปล่า หรือว่าจะเลือกให้แค่ยาแก้ปวดเพื่อประคองอาการไปวันๆ นี่คือคำถามสำคัญที่ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนเลยครับ สไลด์นี้สรุปภาพรวมทั้งหมดได้ดีเยี่ยมเลยครับ เราจะเห็นว่าเศรษฐกิจไทยอาจจะผ่านจุดวิกฤตในห้อง ICU มาแล้วก็จริง และตอนนี้ก็กำลังนอนพักในหอผู้ป่วยสามัญที่ต้องเฝ้าระวังอาการอยู่ แต่กระบวนการที่สำคัญมากๆ อย่างกายภาพบำบัดหรือการผ่าตัดเนี่ยยังแทบไม่ได้เริ่มต้นด้วยซ้ำ ส่วนการจะได้กลับบ้านนั้น ดูเหมือนจะยังอยู่อีกไกลเลยครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ที่แท้จริงของทีมแพทย์ หรือผู้กำหนดนโยบาย ไม่ใช่แค่การฉีดยากระตุ้นให้คนไข้ดูตื่นตัวชั่วคราว แต่คือการวางแผน และลงมือรักษาที่ครบวงจร ตั้งแต่การประคองอาการ การผ่าตัดแก้ปัญหาที่ต้นตอไปจนถึงการสร้างภูมิคุ้มกันเพื่ออนาคตครับ และนี่คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดครับคำว่าพ้น ICU อาจจะเป็นคำพูดที่ช่วยสร้างขวัญและกำลังใจให้ญาติๆสบายใจขึ้นได้ แต่ในความเป็นจริงสำหรับทีมแพทย์และตัวคนไข้เองแล้ว การต่อสู้ที่แท้จริงน่ะเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น ซึ่งก็นำมาสู่ข้อสรุปที่น่าคิดตามเป็นอย่างยิ่งเลยครับว่า อันตรายที่ซ่อนอยู่อาจจะไม่ใช่ตัวเลขที่ดูไม่ดี แต่คือการที่เราชะล่าใจกับตัวเลขที่ดีเพียงแค่ครั้งเดียว แล้วก็คิดว่าทุกอย่างมันจบแล้ว และนี่คือภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังที่สุดที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ในวันนี้ครับ การที่เราดีใจกับตัวเลขแค่ไตรมาสเดียวแล้วสรุปว่าเศรษฐกิจฟื้นตัวแล้วเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราถอดเครื่องช่วยหายใจออกจากคนไข้ เพียงเพราะเห็นว่าเขาลืมตาขึ้นมาได้ ทั้งที่ปอดของเขายังไม่แข็งแรงพอที่จะหายใจได้ด้วยตัวเองเลย ซึ่งผลลัพธ์ที่ตามมาอาจจะเลวร้ายกว่าเดิมก็เป็นได้ครับ